ใช่ครับ นั่นคือผมใน Ford Ranger Raptor ครับผม ไหนๆก็มีคนแอบเห็นแล้วนะครับ ผมก็เลยอาจจะมาบอกว่าต้องขอขอบคุณ Ford ครับ ถึงแม้ว่าผมไม่ได้เป็น brand ambassador ของ Ford นะครับ ถึงแม้ว่าผมไม่ได้เล่นในโฆษณา หรือไม่ได้เป็นดาราอะไรที่มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้เขานะครับ Marketing Director ของ Ford Thailand นะครับ ก็ได้มาให้อั่งเปากับผมเล็กๆน้อยๆนะครับด้วยตัวเองเลย มามอบกุญแจ Ranger Raptor กับผมนะครับ ให้ผมไปขับจนเบื่อเลยครับผม จุดนี้นะครับก็ต้องบอกว่าอยากจะมาตอบคำถามที่หลายๆคนถามผมครับ Ford ได้จ้างผมทำแคมเปญดุดันไม่เกรงใจใครหรือเปล่าคำตอบก็คือไม่ครับ อย่างที่บอกผมไม่ได้เป็น brand ambassador ผมเป็นนักลงเสียงโฆษณาที่ลงเสียงให้ Ford บ่อยๆครับสำหรับผมนะครับถ้ามีลูกค้าเจ้าไหนที่ให้เกียรติผมเป็นเสียงของแบรนด์ของเขาบ่อยๆนะครับผมก็มักจะให้เกียรติเขาในการใส่คอนเทนต์ของเขาไปในโซเชียลมีเดียของผมครับใส่ไปใส่มาเรื่อยๆแคมเปญดุดันไม่เกรงใจใครก็เกิดขึ้นมาเองครับไม่ใช่แค่เพราะผมแต่เพราะทุกๆคนที่มาช่วยกันดุดันกันทั้งประเทศเลยครับและก่อนจบนะครับผมก็อยากจะเตือนไว้นิดหนึ่งสำหรับใครที่อยากจะถ่ายรูปกับผมนะครับผมยินดีที่จะถ่ายรูปด้วยตลอดครับไม่ว่าจะเป็นที่โรงเรียนกลางสยาม หรือในที่ต่างๆ เช่นข้างถนนเหมือนกระเป๋ารถเมล์คนนี้นะครับที่อยู่ดีๆบอกให้รถเมล์จอดแล้วกระโดดลงมาขอถ่ายรูปกับผม ผม happy ที่ถ่ายรูปด้วยตลอดครับแต่ต้องเตือนเด็กๆไว้ก่อนนะครับว่าระวังนิดนึงถ้าเห็นผมอยู่ใน Raptor กลางถนนนะครับอย่าเดินเข้ามาบนถนนนะครับเพื่อจะขอถ่ายรูปนะครับมันอันตรายครับไว้เจอกันคราวหน้า ผมถ่ายรูปด้วยแน่นอนครับโอเคนะครับ This video was brought to you by Krit Tone Voiceovers.